จบไปก็เป็นการไว้อาลัยครับเนื่องใน พระราชพระราชพิธีพระศักดิ์เตรียมนะครับ ปั่นโค้งลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอย่างรวดเร็วครับชลบุรี เอฟ ซี เธอศักดิ์ใจมั่นครับปั่นลูกฟรีคิกเข้าไปครับ โอ้ได้ประตูนำเร็วครับวันนี้
เทิดศักดิ์ใจมั่น โอ้โหแล้วนี่นี่ถือว่าโดนบอลกันบ้างหรือยังครับเนี่ยทีมอีสานเนี่ยโอ้โหดูครับยิงหายเลยครับ
ระยะ
กำแพง
ระยะไม่ไกลนะครับแล้วก็ เปิดลุยขึ้นมาอ้าวครับกิวแบร์หลุดขึ้นมาไม่ล้ำหน้าด้วยทางขวาบองในเปิดยัดย้อนหลังกลับมาจับได้แล้ววนยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับอ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งใหญ่นินวงครับตีเสมอจนได้ครับโอ้โหเป็นประตูที่ทำได้สวยงามครับอ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหจังหวะเติมขึ้นมาของแบ็คขวานะครับโอ้โหสั้น
คืนกลับมา วิลเม่พลิกไปแล้วครับวิลเม่ถึงเส้นหลังเปิดเบียดมาแล้วจิ้มลูกนี้ไม่ได้อ้าวครับเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นโทมัสดอสเซวี่ครับ ที่ปาเข้าไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเปิดเกมรุกเต็มตัวครับชลบุรี
นำเร็วอีกแล้วนะครับครึ่งแรกก็นำเวลาไม่ถึงห้านาทีครับจัดการได้ครับขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งนะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วเป็นกองหน้าตัวใหม่ที่ส่งครับตอนท้ายอ้าวหลุดมาอีกแล้วครับ
หลังใช้เร็วครับ หน่อยลงสนาม พิภพเปิดมาดอสเซวี่เอ้าจิ้มแล้วเป็น สามหนึ่ง เลยครับตรงนี้โอ้โหมูเซลดิเรายังไม่เห็นครับว่ามาได้ยังไงครับแหมจังหวะของพิภพแต่ว่าตอนนี้ สามหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับชลบุรีนำห่างไปอีกครับ
อืมเนี่ยครับนำต้องนำให้ขาดแบบนี้ครับโอ้โหแล้วสองลูกครับ ต้องดูนะ
ลากจี้เข้ามา หยอดหน้าประตูดอสวีเกียร์เอาแปแล้วก็เป็นโอ้โหเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อหนึ่ง เป็นแฮตทริกเลยครับของดอสเซวี่โอ้โหโค้ชเฮงยิ้มได้ครับตอนนี้
อืม
แหม
<laughs> แม่อะไรมันจะสบายใจ
เข้ามา เติร์ศักดิ์เล่นสูตรครับอดุลแตะมาสวยครับณัฐพงษ์แล้วเปิดเรียกเข้ามายิงเรียบร้อยครับโอ้โหห้าประตูต่อหนึ่งเป็นสูตรเลยครับของชลบุรี โอ้เป็นวิระเม่หรือเปล่าที่ทำประตูได้เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ โอ้แต่ว่าเป็นสูตรที่ถือว่า ใช้ได้ผลจริงๆครับต้องชมวันนี้ครับณัฐพงษ์สำราญที่วิ่งมาถึงเส้นหลังและปาดให้เพื่อนหน้าประตูครับแหม อ่าครับอันนี้ของจริงครับเมื่อกี้หลอกอันนี้มานะครับหมดแล้วครับเก้าสิบนาทีครับชลบุรี เอฟ ซี ก็เอาชนะอีสานยูไนเต็ดไปได้ครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมนี้ครับ
ถือว่าเป็นเกมที่ครองได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับในครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเทิดศักดิ์ใจมั่นยิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อนนาทีที่สองครับก่อนจะโดนใหญ่นินวงเนี่ยตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ